สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันจันทร์ที่ 18 เมษายนนะครับ 19:47 น.เดี๋ยวดูภาพรวมของ XAU ภาคค่ำนะครับ XAU เราดูภาพตอนบ่ายโมงครึ่งนิดนึงนะครับ บ่ายโมงครึ่งที่เราส่งให้พวกเราดูไปนะก็คือว่าอันนี้เป็นใน time frame 5 นาทีนะครับ พิจารณาจากชุดนี้เลยครับ ยก high ยก low ใช่ไหมครับทำ low ไว้ประมาณ 84 นะครับถ้าดูสัดส่วนในกรอบเล็กๆเนี่ยนะครับมีโอกาสจะขึ้นมาถึง 1993 นะครับถ้าเขาพัก 93 เนี่ยอาจจะย่อมาทิศทางประมาณนี้นะแต่ถ้าตัดใดไม่มาแลบหัวนี้นะครับ 1988 เนี่ยนะครับภาพก็จะกลับไปทิศทางขึ้นได้ นะครับแนวถ้าพอขึ้นได้ก็จะมีถัดไปก็จะมี 95 98 หรือว่า 2,000 นะครับ หลังจากนั้นนะประมาณ ตอนเย็นๆนะครับเขาไปติดอยู่ประมาณ 94 นะครับแล้วก็เริ่มย่อมานะครับ time frame เล็กๆนะขายมานะครับแล้วก็เด้งกลับ เนี่ยลักษณะถ้ามันผ่าน high เดิมมามันจะขึ้นไปทางนี้ครับ 95 หรือว่า 2,000 นะครับแต่ถ้ายังไม่ไปอาจจะย่อแล้วออกข้างไปก่อนจนตลาดเย็นนะครับ นี่ทีนี้เราดูกราฟล่าสุดกันนะครับ ก่อนจะไปดูกราฟล่าสุดผมให้ดูตัว 10 year bond yield ตัวนี้ US 10 year นะครับ ตอนนี้ถ้าดูใน time frame 4 ชั่วโมงมันขายลงมามีแรงขายลงมานะครับซึ่ง ถ้าเราดู time frame สัก1ชั่วโมงนะครับเราจะเห็นว่ามันมีแรงขายลงมาเลยนะครับ ซึ่งถ้าดูตามสัดส่วนเนี่ยถ้าเราวัด Fibo นะ Fibo ตรงนี้นะครับ ดูแบบนี้นะครับ Fibo 0 Fibo 100นะ Fibo 0ด้านบนนะครับ Fibo 100อยู่นี่นะครับ ดูแล้ว sentiment มันน่าจะลงมาต่อนะครับน่าจะลงมาทิศทางนี้นะครับอาจจะเป็นการย่อก็ได้แต่ว่า อันนี้มันจะลงชันนิดหนึ่งนะพอลงชันเสร็จมันจะเด้งกลับตอนไหนก็ตามดูแต่ถ้าตัว US 10 year bond yield มันลงตรงนี้นะ XAU มันน่าจะเด้งขึ้นแบบนี้ นะครับถ้าในกรอบสั้นๆคาดว่า XAU พอจะเด้งกลับไปได้อยู่ นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องไปดูทีว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงไหน นะครับถ้างั้นเราไปดู XAU นะครับเดี๋ยวผมปิดหน้านี้ออกนะครับถ้าใครจะใช้ TradingView เวอร์ชันที่ใช้ฟรีแต่อยากให้2หน้าแล้วเราไปโหลดโปรแกรมนี้มานะ โปรแกรมชื่อ Tab Resize นะครับ Tab Resize Split Screen นะกรณีที่เราอยากใช้ TradingView แบบหลายหน้าจอที่เรา ไม่ต้องเสียเงินรายเดือนนะครับใช้ตัวนี้ได้ นะครับถ้างั้นผมปิดออกนะครับทีนี้เรามาดู XAU ตอนนี้เลยนะ คือ XAU เนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเราดูภาพใหญ่กันหน่อยนะครับภาพใหญ่คือ High อยู่ที่ 2070 นะครับ Low อยู่ที่ 1890 ชุดนี้เป็นชุดที่ มองเป็นเด้งขึ้นมานะครับแนวที่เด้งถึงเนี่ย เราไปดูเป็นกรอบๆนะครับ เวลาเราวัด Fibo เราวัด High Low ซ้อนกันไว้แบบนี้นะ นะครับ ใน ลักษณะการลงก่อนหน้าลงนะครับ เด้งนะครับ ลงทำ low มานะครับ อันนี้ถ้าในเชิง wave น่าจะเป็น zigzag season นะครับ ถ้าเป็นแบบ pattern ของ turn เขตซิกแซก นะครับไอชุดเนี้มันจะเด้งขึ้นไปนี่ นะครับ มานี่เลยนะ 2,036 บวกๆนะครับ มากกว่า 81% แต่ว่าลักษณะการจะขึ้นไปมันต้องอยู่แบบนี้นะ ขึ้นย่อขึ้น แล้วก็จะย่อแล้วก็ขึ้นเนี่ย อย่างเงี้ยถึงนะครับ อย่างเงี้ยถึงแน่นอนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องตามดูชุดนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ลองดูในสำคัญของไฟโบนัชชีนะ ถ้าเราใช้ Fibo 100บนนะ Fibo ศูนย์ล่างนะ เวลาเรามองขึ้นมานะ อันนี้ยก high นะครับ ไปติดเท่าไหร่ครับ190นี่ Fibo 50 Fibo 3 3.33 นะครับ แล้วก็ sideway down นะครับ มาติดเท่าไหร่ครับ Fibo 14% นะครับ แล้วก็ปรับขึ้นมา ปรับขึ้นมาเนี่ยเราวัดขึ้นได้ นะครับ แต่ว่าแน่ๆแหละ ตอนนี้เขาผ่านกรอบสำคัญไปแล้วครับ เขาผ่านกรอบตรงนี้มาไหม อันนี้เป็นกรอบของเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ เขาขึ้นมาก่อนนะเราดูนะ ขึ้น ย่อขึ้น นะครับเดี๋ยวผมวัดอะไรดูนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราขยายไปด้านซ้ายได้เลยครับ เอาไปด้านซ้าย นะครับ แล้วก็ที่จะวัดให้ดูคือถ้าเราเห็น swing high swing low ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะ 1950 เนี่ย แล้วก็ low 1915 เนี่ย เราวัดเทียบชุดนี้ว่าที่มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปเท่าไหร่นะฮะ เราใช้ตัวนี้ Fibo extension นะครับ คลิก low คลิก high นะครับ แล้วก็คลิก low ที่ผมบอกว่ามัน เกินมาแล้ว 100% ก็คือตรงนี้ นะครับ แล้วก็เขาย่อมาในสัปดาห์ที่แล้ว ปิดวันพฤหัสไปแล้วก็วันจันทร์เปิดมาไล่ขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าเราวัดสัดส่วนตรงนี้นะเขาขึ้นมาแล้วประมาณ 138.2% นะครับ ประมาณตอนนี้ขึ้นน่าจะประมาณ 1997 ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าดูตามโมเมนตัมมันมีโอกาสจะขึ้นถึงนี่เลยครับ 2,000 กับ 10 เหรียญนะ แล้วก็ค่อยย่อ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู detail ตรงนี้นะครับ มันจะถึงไม่ถึงนะมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วย แต่ว่า ทิศทางไปทางนั้นแหละ นะครับ อันนี้ในภาพใหญ่นะทีนี้เราดูภาพรองกันนะ ในภาพรองเราพวกนี้ออกครับ เราไปดู ในแท่งนี้เลยก็ได้นะครับ ในแท่ง4ชั่วโมง นะครับ เราเปลี่ยนไปดู time frame สัก1ชั่วโมง เราจะเห็น detail เพิ่มขึ้นนะ แต่ถ้ามัน detail มันน้อยไปก็ลองเปลี่ยนนะครับ ลองเปลี่ยน time frame นิดนึงนะ สัก15นาที ก่อนอื่นนะ mark เส้นนอนไว้สักเส้นนะหา low นี้แล้วกันนะครับ เปลี่ยนไปดู15นาที 15นาทีเราจะเห็นว่าเขาเคลื่อนที่เป็น ลักษณะเหมือนจะเป็น sideway up ขึ้นไปนะ ขึ้นนะครับ ย่อ อันนี้น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะขึ้นนะครับย่อมานี่ ขึ้นแล้วก็ย่อมานี่ขึ้นย่อมานี่ขึ้นย่อมานี่นะ เราดูชุดนี้ก่อนละกันนะครับถ้างั้น เราเห็น high นี่เห็น low นี่เห็น high นี่เห็น low นี่นะครับดู low นี้ก่อนละกันนะ เขาทำ low ไว้ตรงนี้นะครับเมื่อตอนกลางวัน นะครับเราวัดแบบนี้ขึ้นไปนะ ถ้าเราวัดแบบนี้ขึ้นไปมันขึ้นไปเกินเนี่ยสำคัญแล้วนะครับแล้วมันย่อ พอย่อเราวัดย่อนะครับ เราใช้ low นี้นะ เราใช้ low นี้ครับแล้วก็ใช้ high นี้ เขาย่อมา ไม่ถึง 6.8% นะเป็นการย่อน้อยมันก็ขึ้นต่อได้ นะครับแต่นี้ขึ้นต่อเนี่ยเราวัดขึ้นแบบนี้ ใช้ low นี้นะครับลองเทียบสัดส่วนดู1 ต่อ 1นะครับ เราต้องใช้ Fibo นี่ครับ ใช้ตัวนี้นะครับ extension คลิกจุดเริ่มต้น low นี้นะครับและ high นี้ แล้วก็ low นี้นะครับถ้างั้นมันถึงแล้วนะ ครับพอมันถึงมันจะพักกันทีนี้ นะครับมันถึงแนวร้อยนะพอถึงแนวร้อยมันมีโอกาสจะพัก แต่ลักษณะการพักเนี่ยมันอาจจะพักไม่ลึกนะถ้าเทียบกับชุดที่ขึ้นมานะครับไม่ที่เราวัดว่ามันจะพักถึงไหนเนี่ย อาจจะรวบขานี้เลยนะครับใช้ low นี่ใช้ high นี่นะครับด้านล่างตีเส้นความชันไว้หน่อยครับตีแบบนี้เลยนะ มันอาจจะลงทดสอบแนวพวกนี้ก็ได้นะ แล้วก็ค่อยเด้งนะครับ ลักษณะการเด้งถ้ามันเด้งไป ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน 96 ถึงจะลงมาใหม่ นะครับทีนี้มันก็จะพักได้ลึกเหมือนกันนะอาจจะพักถึงนี้เลยก็ได้ นะครับเราจะมองเขาขึ้นต่อเมื่อเขาผ่านแนวนี้ไปนะ พัน นะครับประมาณเกือบ 2,000 นะครับค่อยผ่านอันนี้ไปแล้วค่อยมองว่าขึ้น นะครับแต่ว่าลักษณะการพักเนี่ยเวลาเขาพักเนี่ยเราก็ดูก่อนว่า ไอ้ขานี้ทิ้งมายังไงนะครับเด้งขึ้นไปแล้วก็ย่อใหม่เนี่ย นะครับเราก็ดูพิจารณาถ้าเราวัด Fibo อันนี้ high ใช่ไหมครับอันนี้ low เวลาเรามองเนี่ยอันนี้คือทิศทางย่อนะถ้าตราบใดไม่หลุดตรงนี้นะครับ ไม่หลุดตัว 1982 เนี่ยยังพอจะรับ buy ได้นะแนวที่พอจะรับ buy ได้ก็น่าจะเป็น โซน 88 นะครับ 88 86 นะน่าจะได้เปรียบกว่านะครับแต่ถ้าผมพูดจบพุ่งไปเลยเนี่ยมันก็จะไปไหนครับ มันก็จะไปทางโน่นแหละครับ 2,500 2,010 นะครับไอเดียของ XAU พักครับนะครับมองว่า และสั้นอาจจะมีพักนะแต่ถ้าพักไม่ลึกน่าขึ้นต่อได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ